การรวบรวมประมวลผลและนำเสนอข้อมูล
Smažikni glumi dan ni.
เด็กหญิงกุลนิดาสุขสารเลขที่สี่กเด็กหญิงนงนภัสสายแจ่มเลขที่สิบสามกนางสาวบัวแก้วสายรัตน์เลขที่สิบห้ากนางสาวสุภาวิตาวิเศษศรีเลขที่สิบสามข
การจัดการข้อมูลอย่างเป็นระบบ ข้อมูลคือข้อความที่เกี่ยวข้องกับปริมาณหรือไม่เกี่ยวข้องกับปริมาณก็ได้ แบ่งออกได้เป็นสองลักษณะดังนี้ หนึ่ง ข้อมูลเชิงปริมาณคือข้อมูลที่แสดงขนาดหรือปริมาณ ซึ่งวัดออกมาเป็นค่าของตัวเลขที่สามารถใช้เปรียบเทียบขนาดได้โดยตรง สอง ข้อมูลเชิงคุณภาพคือข้อมูลที่ไม่สามารถวัดออกมาเป็นตัวเลขได้ โดยตรงแต่วัดออกมาเพื่อบ่งบอกคุณลักษณะบางอย่างการจัดการข้อมูลอย่างเป็นระบบ แต่ถ้าหากพิจารณาจำแนกข้อมูลตามวิธีเก็บรวบรวมสามารถจำแนกได้สองประเภท หนึ่ง ข้อมูลปฐมภูมิคือข้อมูลที่ผู้ใช้ต้องเก็บรวบรวมจากแหล่งที่มาของข้อมูลโดยตรง สอง ข้อมูลทุติยภูมิคือข้อมูลที่เกิดจากการวิเคราะห์ตีความหรือแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับข้อมูลปฐมภูมิที่ผู้อื่นรวบรวมไว้แล้ว
การรวบรวมข้อมูล การเก็บรวบรวมข้อมูลเพื่อให้ได้ข้อมูลที่ต้องการถูกต้องครบถ้วนและครอบคลุมทุกประเด็นในระดับความสึกของข้อมูลที่ต้องการต้องใช้คำถามที่ทำให้ผู้ให้ข้อมูลเติมใจและให้ข้อมูลได้อย่างครบถ้วน ผู้ถามสามารถใช้แพลตฟอร์มเพื่อตอบคำถามได้เช่น Google Form และแพลตฟอร์มอื่นๆ
การประมวลผลข้อมูล หนึ่ง การประมวลผลข้อมูลด้วยมือ Manual Data Processing เป็นการจัดเก็บข้อมูลในลักษณะบัตร แบบฟอร์ม กระดาษแฟ้มเอกสาร และอุปกรณ์เช่น ปากกาเครื่องคิดเลข สอง การประมวลผลข้อมูลด้วยเครื่องอิเล็กทรอนิกส์ Electronic Data Processing อี ดี พี เป็นการใช้อุปกรณ์เช่น คอมพิวเตอร์ และอุปกรณ์อ่านข้อมูลเช่น เครื่องอ่านบาร์โค้ด เป็นต้น โดยแบ่งได้ สาม ประเภทได้แก่ สองจุดหนึ่ง การประมวลผลแบบออฟไลน์ คือการใช้คอมพิวเตอร์ประมวลผลข้อมูลโดยไม่เชื่อมต่อกับเครือข่าย สองจุดสอง การประมวลผลแบบออนไลน์ คือการประมวลผลข้อมูลแบบเชื่อมต่อข้อมูลหลายแหล่งในเครือข่ายพร้อมๆกัน สองจุดสาม การประมวลผลข้อมูลแบบกลุ่มก้อนข้อมูล คือการรวบรวมข้อมูลที่จะประมวลผลจากหลายแหล่งเก็บไว้เป็นกลุ่มเป็นชุด การประมวลผลข้อมูล สาม การประมวลผลข้อมูลโดยใช้ซอฟต์แวร์ ข้อมูลที่ได้มาส่วนใหญ่มักเป็นข้อมูลจำนวนมาก สามจุดหนึ่ง Google Sheet กับการใช้งานในการประมวลผลข้อมูล มีคุณสมบัติเหมือนกับการใช้งาน Microsoft Office Excel สามารถรวมรวมข้อมูลเป็นแผนภูมิได้ และสามารถประมวลผลข้อมูลได้ทุกที่โดยไม่ต้องพึ่งคอมพิวเตอร์ สามจุดสอง Google Form จะเป็นเครื่องมือที่ช่วยในการออกแบบแบบสำรวจ แบบสอบถามแบบทดสอบข้อสอบโดยเริ่มจากการออกแบบแบบสอบถาม และเมื่อได้ผลของข้อมูลแล้วก็สามารถใช้ Google Sheet เพื่อประมวลผลต่อไป การนำเสนอข้อมูล หนึ่ง ประเภทของการนำเสนอการนำเสนอแบ่งออกเป็น สี่ ประเภท คือ หนึ่งจุดหนึ่ง การนำเสนอเพื่อชักชวน Persuasive การนำเสนอประเภทนี้เหมาะสมกับการเชิญชวนการรณรงค์การชี้ประเด็นให้คล้อยตามเห็นควร หนึ่งจุดสอง การนำเสนอเพื่อให้ความรู้ทั่วไป Explanatory การนำเสนอประเภทนี้เหมาะกับการแนะนำองค์กรการแสดงภาพรวมของผลิตภัณฑ์หรือบริการ หนึ่งจุดสาม การนำเสนอเพื่ออธิบายขั้นตอนหรือวิธีการ Instructional การนำเสนอประเภทนี้จะเน้นการอธิบายกระบวนการขั้นตอนต่างๆที่ผู้ฟังทราบถึงที่มาหรือภาพโดยรวมของผลิตภัณฑ์หรือบริการนั้นๆมาก่อนแล้ว หนึ่งจุดสี่ การนำเสนอรายงานเพื่อสรุปผลให้ทราบ Oral Report การนำเสนอประเภทนี้จะเป็นการรายงานสรุปผล สอง ลักษณะของสื่อนำเสนอและการนำเสนอที่ดี สองจุดหนึ่ง ช่วงบทหน้าหรือ Intro Introduction นักเรียนจำเป็นต้องทราบว่ากำลังสื่อสารอยู่กับใคร กลุ่มผู้ฟังเป็นใคร ดังนั้นสคริปต์ที่วางสำหรับบทนำนี้มีผลต่อผู้ฟังมากที่สุด สองจุดสอง ช่วงเนื้อหาของประเด็นหรือปัญหาที่มา Problem Statement and Background เป็นการแสดงที่มาและสาระของปัญหาหรือประเด็นที่จะนำเสนอ สองจุดสาม ช่วงของเนื้อหาทฤษฎีแบบสังเขปวิธีดำเนินงานแนวทางแก้ปัญหา Method Processes and Solution เป็นช่วงของหลักการ กระบวนการโดยอาจอ้างอิงทฤษฎีโดยสังเขปและมุ่งแสดงถึงวิธีการและแนวทางของผู้นำเสนอ สองจุดสี่ ช่วงนำเสนอผลลัพธ์ผลการทดลองผลที่ศึกษาวิจัยประโยชน์ที่ได้ Result and Benefit การนำเสนอช่วงนี้อาจมีตัวเลข กราฟ หรือผลการทดลองที่วิเคราะห์และคัดเลือก ให้อยู่ในรูปแบบที่ผู้ฟังเข้าใจได้ง่าย สองจุดห้า ช่วงสรุปเรื่องราวทั้งหมดสั้นๆ และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นจากผู้ฟัง ให้ผู้ฟังติดตามเรื่องราวต่อไป Conclusion and Call to Action ควรสรุปเรื่องราวในรูปประโยคที่กระชับได้ใจความ สาม อุปกรณ์และซอฟต์แวร์ที่ใช้สำหรับการผลิตสื่อเพื่อการนำเสนอ สามจุดหนึ่ง กล้องบนสมาร์ทโฟน สามจุดสอง แอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนเพื่อเก็บข้อมูลต่างๆไว้ใช้นำเสนอ สามจุดสาม เครื่องคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊ก สามจุดสี่ การใช้บริการเว็บไซต์ที่สามารถผลิตสื่อนำเสนอได้แบบออนไลน์ สี่ ซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการนำเสนอ สี่จุดหนึ่ง การใช้โปรแกรม Focusky สี่จุดสอง การใช้งานเว็บไซต์ออนไลน์แอนิเมชัน Powtoon สื่อการนำเสนอในรูปแบบ Microsoft Office PowerPoint มีลักษณะที่อาจทำให้ผู้ฟังหรือผู้ชมบางกลุ่มไม่ค่อยให้ความสนใจมากนัก การใช้สื่อที่เป็นลักษณะการ์ตูนและมีสีสันสวยงาม มีภาพประกอบที่เป็นลักษณะแอนิเมชันจึงได้รับความนิยมแพร่หลายในปัจจุบัน สี่จุดสาม การสร้างอินโฟกราฟิกด้วย PicsArt ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมรับฟังค่ะ